ส่วนวันนี้ก็ยังติดอยู่ที่เมืองลินคอล์นนะครับ ก็พรุ่งนี้จะได้ขับรถใหม่นะครับ มีรถใหม่อยู่ในบริษัทนะที่เขาวันนี้เขาจะจ้างคนมาทำความสะอาดครับ ส่วนวันนี้ก็จะนอนโรงแรมครับ รอ แล้วก็ไปเอารถพรุ่งนี้ แล้วก็ขับไปเอาของนะครับ ที่รถคันเก่า เพราะว่าต้องใช้เวลาซ่อมหลายวันนะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเพื่อนนะ ที่เขาเป็นคนกะเหรี่ยงนะ วันนี้ก็พามาดูสวนหลังบ้านทุกคน เขาปลูกผักกินเองนะพวกเนี้ย ผักนี่เต็มตู้เย็นเลย ผักแบบบ้านเราอ่ะ ไปดู เนี่ยเขาปลูกถั่วฝักยาวอ่ะ ถ้าถั่วฝรั่งมันจะไม่ยาวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบถั่วฝักยาวแบบของเอเชียใช่ไหม เนี่ยพ่อบ้าน พ่อบ้านฮะ พ่อบ้านมีเมียยัง
ไม่มี
ไม่มี ทำอาหารแต่ไม่มีเมีย โอ้
แย่นะ
แย่นะอ๋อ
เมื่อกี้เลย
ไอ้อันนี้มันถั่ว มันสีแดง
สีแดง ใช่สีแดง นี่แหละไม่มีใครกินเลย
ไม่มีใครกิน
ไม่มี เยอะแล้ว อะไรก็มี ตู้ก็เต็มที่
ปลูกอะไรอีกนี่ มีพริกเหรอ
ฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองไทยไหม ฟักทองเอเชียไหม
ฟักทองอีสาน
อีสาน ปลูกพริก อันนี้ต้นอะไร โอ้ นี่มันตะไคร้นี่ใช่ไหม ใช่ป่ะ <laughs> ถั่วห้อยเต็มเลย อันนี้วันนี้ทำเมนูอะไรกินนี่ ผัด
ผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง ทำปลา ปลายังไม่ได้
ทำปลา ปลาก็ไปตกมาเองเนาะ
เออ ตกมา
ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวเล็กตัวใหญ่ๆ ไปลงมาไปแล้ว
พวกนี้หากินเก่งครับนี่ โอ้ เม็ดเบ้อเร่อ เม็ดเล็กเม็ดน้อย นี่ก็เป็นเหมือนโซนแบบบ้านคนนะ หมู่บ้าน เมืองลินคอล์น รัฐเนบราสกา ฝนตกชื้นเลยครับวันนี้ พรุ่งนี้ต้อง เอารถซึ่งเปิดโรงแรมไว้หน้าบริษัทเลยครับ ก็เดี๋ยวกลับไปเอารถ เอารถเสร็จก็วิ่งหัวเปล่านะ ไปเอาของตัวเองแล้วก็ไปเอาตู้เปล่าแล้วก็วิ่งกลับเมืองฮัตสันครับ ประมาณ 500-600 โลนะ วิ่ง ไปเอาตู้ลงไปล้างเฉยๆ เก็บถั่วไปฝาก ไปกินบนรถ
เดี๋ยวเราเอาไปติดสบาย
ถั่วฝักยาว
ไอ้เนาะ แต่ไม่เหมือนที่อะไรวะ แต่ไม่เหมือนที่ตลาดอะ เขาขาย
อันนี้หน้าร้อนตายไหม เอ้ย หน้าหนาวตายไหม
ตาย
หน้าหนาวตายหมด
นี่ก็ตายหมด
ตายหมด นี่ก็แตงกวาครับ ลูกเบ้อเร่อ
เรื่องนี้ก็งอนะ
ปลูกข้ามมารั้วบ้านตรงข้ามเลยนะ <laughs> วันนี้ก็ hang out เล่นกับเขาครับ ทำนู่นทำนี่กินแล้วก็ เดี๋ยวก็คืนนี้ก็ไปนอนที่โรงแรมนะ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็เดินไปเอารถ ยังไม่รู้เลยว่าได้รถยี่ห้ออะไร ไม่รู้รถรุ่นเดิมหรือเปล่านะ แต่ในบริษัทจะมีรุ่น International กับ Freightliner เออไม่ใช่ <laughs> International กับ Kenworth นะครับ ที่ว่าใช้หลักๆนะVolvo ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหน ไม่รู้จะเป็นเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดานะ โอเคครับทุกคน ขอตัวทานข้าวครับ